สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดตรังในภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ แล้ววันนี้ผมไปซื้อของมากินเพียบเลย วันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ ขั้นแรกจะกินอะไรก่อนดีอ่ะ
อืมนะ
อันนี้เหรอ อ่ะลองกินดูนะว่าจะเผ็ดหรือเปล่า
มันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไก่ย่างตะไคร้
อร่อยนะ แต่มันเผ็ด
เหรอ
เผ็ด
โอเค อันต่อไป
ข้าวหลาม
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวหลามครับ
ใช่
อันนี้ไม้พายไว้กินกับข้าวหลาม ไม่ใช่เอาไว้พายเรือนะ
อืม
อันนี้พายเรือไม่ได้
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับ
โอเค อ่ะอันต่อ
อร่อยกว่าอันนี้
อันต่อไปอันนี้
อันนี้คือชีสบอลนะครับ เดี๋ยว จะเอาอะไรดีไหม
จิ้มต้องจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มก่อนดีกว่า
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น่าจะเป็น
มายองเนสเนี่ย
น่าจะใช่ อันนี้ล้างมือแล้วนะครับ ลองกินแบบสดๆก่อน อร่อย
อร่อยไหม อืมเสียงกรอบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงครับ
<laughs>
อร่อยดีอ่ะ
อืม อ่ะโอเคต่อไป
เดี๋ยวค่อยกินต่อ
ขนมครกหอย
อันนี้เป็นหอย
หอยนางรม
นางรมนะครับ เป็นขนมครก อันนี้อร่อย
อร่อยเหรอโอเค
ต่อไปตื่นเต้นที่สุดเลยเนี่ย โรตีครับทุกคน
โรตีเมืองตรังยังไม่ได้ใส่นมครับ
โรตีเมืองตรังครับ
เทนมใส่ก่อนไหม
อันนี้ผมแนะนำนะเวลากินโรตีผมแนะนำให้ใส่ กินใส่ไข่ใส่กล้วยครับ เพราะมันอร่อยมาก เดี๋ยวผมกินนมแป๊บนึง
โอเค
โอ้โหมาอย่างเยอะเลยว่ะ
ราด ราดเหมือนมืออาชีพมาก
นี่ไม่มีอาชีพ หนักวาดครั้งแรกในชีวิต
จะโรยน้ำตาลไหมหรือว่าหวานพอแล้ว
น่าจะต้องโรยนะด้วย
เหรอ แต่แปลว่ามันก็หวานพอแล้วนะ
เพราะผมเป็นคนติดหวาน
อืมอ่า พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
อ่ะลองชิม
มา เดี๋ยวผมจะลองชิมก่อนเลยนะครับ
เป็นไงบ้าง
โคตรอร่อย
อืมโอเคครบทุกอย่างแล้ว
ทุก คนมันอร่อยจริงเดี๋ยว
นะ
ให้พ่อผมมาลองกินดู
โอเค
มา ป๊าลองกินดู
ให้ป้าชิม
ลองดูว่าเขาจะอร่อยไหม
แต่คลิป
ลองอันนี้ก่อนลองอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
มัน2 นาทีกว่าแล้วนะ
ไม่เป็นไรอันนี้ก่อน เป็นไงครับอร่อยไหม
อืม ใช้ได้ รสชาติจัดจ้าน
อันต่อไป
พริก
โอเคชีสบอล
พริกอ่อน
จิ้มไหม ไม่จิ้มเหรอ โหฟังเสียงครบหนึ่งแล้วทุกคน
อืม
ดูแล้วอร่อยมาก นี่จิ้มน้ำจิ้ม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ต่อไปอันนี้ จริงๆมันมีน้ำจิ้มให้ด้วย
เออ
<laughs> อ่ะกิน อร่อยไหม
เอา ลองใช้น้ำจิ้มก่อน
ลองเทน้ำจิ้มดูนะเผื่อจะอร่อยยิ่งขึ้นนะ โอ้โหเล่นแกะเยี่ยเหรอ ทีมงานไม่มีเหรอ
อืม
ไม่มีเหรอมันอยู่เมืองตลัง โอเค กิน
อุ๊ย
มาลองกินดูนะ
อืม
ต่อไปลองกินโรตีดู
เอานี้ก่อน
โอเคข้าวหลามผมแนะนำมากเลยนะข้าวหลามชื่อร้านอะไรนะบาง
ไม่รู้
มันอร่อยจริงอะทุกคน
ข้าวหลามมะพร้าวอ่อน
ผมลืมอะไรไปบางอย่างปะ
อืม
อร่อย โอเคกินโรตี อร่อยไหม
เยี่ยม
เดี๋ยวนะทุกคนมาเดี๋ยวตอนนี้ผมจะสลับกล้องแล้วนะครับ นี่นะทุกคน
อ๋อขนม
ขนมอะไรนะ
คล้ายๆขนมตังเมแต่
มันคือขนมอะไรก็ไม่รู้นะแบบเขา
เออจำชื่อไม่ได้แล้ว
ร้านเขาให้กินอ่ะแล้วแบบมันอร่อย
อืม
นี่อาหารเย็นของผมเลยนะ
ก่อนจะซื้อนี่เขาให้ทดลองชิมก่อนใช่ไหม อร่อยไหม
ถามว่ามันรสชาติเป็นยังไง รสชาติหวานมันเค็ม มัน
เหรอ
ถือว่าอร่อยมากนะผม
โอเค ได้คลิปนี้ยาวแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวนะแล้วก็นี่ผมไปซื้อสายคล้องแมสมา
20 บาท
เดี๋ยวผมจะทดสอบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมันทำยังไง มา มันจะเป็นอย่างนี้นะ ของผมมันจะเป็นอย่างนี้ อุ้ย เอา ปิดกระดิ่ง แกะก่อน
พอด
ให้หยิบแมสขึ้นมานะครับล้างมือด้วยนะแล้วก็ เดี๋ยวนั่งลงก่อนดีกว่า เอาเห็นตรงหูไหมครับทุกคน เอาตรงนี้ครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยดึงขึ้นมา แล้วเอาเสียบเข้าไปตรงหู
อืม
โอเคมันจะได้อย่างนี้นะครับ ทำทั้งสองข้างเลย นี่ครับทำทั้งสองข้าง เสร็จแล้วนะครับ ก็ ทำอย่างนี้ แล้วก็ดึง โอเค แล้วทีนี้ก็จะได้อย่างนี้นะครับแล้วถามว่ามันดียังไง คือเวลาเราจะต้องแบบถอดแมสกินข้าวแล้วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันรู้สึกรำคาญใช่ไหมทุกคน
อืม
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราดึงออกไปเลยเปิดโลกกว้าง
อ๋อโอเค
นะมันยืดได้ด้วยนะทุกคน
โอเคเยี่ยม
โอเคนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมอยากบอกนะโรงแรมนี้โคตรดีเลย
โอเค
ชื่อว่าธรรมรินอะไรสักอย่างนะ
บ๊ายบาย
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย